หลวงปู่ขาวท่านได้เล่าเรื่องพานบุญหนาใจบาป ทำชั่วกับพระพุทธรูป สมัยที่ท่านมาอยู่วัดถ้ำกองเพลใหม่ๆนั้น ในถ้ำมีพระพุทธรูปขนาดต่างๆมากมาย ทั้งที่ ซ่อนไว้ในที่ลับตาคน ทั้งที่ประดิษฐานในถ้ำอย่างเปิดเผยตั้งแต่ดั้งเดิม ที่คนนำมาประดิษฐานรวมกันไว้ในถ้ำมีมากมาย แม้พระพุทธรูปทองคำ นาค เงิน ทองสำริดก็มีไม่น้อย แต่ก็ถูกมารศาสนา ขโมยเอาไปไม่เหลือมานานแล้ว แต่เหลือเพียงพระพุทธรูปธรรมดาที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ตามธรรมดาพระพุทธรูปทั้งมวลย่อมเป็นที่กราบไหว้ของชาวพุทธทั่วไป ไม่มีใครถือว่าเป็นเสนียดจันไร ให้โทษทุกข์ แต่อย่างใด แม้แต่เป็นคนดีคนชั่วขนาดไหน เมื่อเจอพระพุทธรูป จิตใจย่อมอ่อนโยน เคารพบูชา ไม่ถือเป็นอริศัตรูแต่อย่างใด พระพุทธรูปที่ถ้ำกองเพลนี้ก็เช่นเดียวกัน พวกนายพรานที่มาพักค้างคืนที่ถ้ำต่างก็กราบไหว้ อธิษฐานขอขมาลาโทษในสิ่งที่ตนทำ แต่ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งในบรรดานายพรานที่มาพักที่ถ้ำกองเพลนั้น ปรากฏว่ามีนายพรานพิสดารคนหนึ่ง ที่ชื่อ นายพรานบุญนา ซึ่งหลวงตาพระมหาบัวท่านได้เรียกนายพรานคนนี้ว่า นายพรานบาปหนา วันหนึ่งนายพรานบุญหนาได้เที่ยวล่าสัตว์ตั้งแต่เช้าจนค่ำ เขาไม่ได้สัตว์ใดๆเลยแม้แต่ตัวเดียว เขาจึงมีความหงุดหงิดและเพลียทั้งกายและใจ ก่อนจะกลับบ้านได้แวะมาพักที่ถ้ำกองเพล ซึ่งมีเพื่อนพรานคนอื่นๆก็มาพักอยู่ตามปกติ แต่ด้วยความหงุดหงิดนายพรานก็เหลือไปเห็นพระพุทธรูปในถ้ำ มีทั้งองค์ใหญ่องค์เล็กจำนวนมากมาย ทันใดนั้นความคิดชั่วก็แล่นเข้ามาในสมองของเขา เขาได้กล่าวหาว่าคงเป็นเพราะพระพุทธรูปทั้งหลายนี่แหละ ที่แกล้งเขาทำให้เขาไม่สามารถล่าสัตว์มาได้เป็นอาหารเลยแม้แต่ตัวเดียว ด้วยความวิตถารเขาจึงยกพระพุทธรูปน้อยใหญ่ออกมาตั้งเรียงแถวกันเหมือนกองทหาร ไปเอากิ่งไม้มา ทำเป็นแส้ในมือ ทำหน้าที่เป็นนายทหารฝึกแถวสั่งพระพุทธรูปหันซ้ายหันขวาพร้อมกับใช้แส้หวดพระพุทธรูปทีละองค์ เพราะเห็นว่า พระพุทธรูปอ่อนแอไม่ทำตามคำสั่ง นายบุญนา ก็ได้ทั้งสั่งทั้งอบรมพระพุทธรูป เพื่อให้หลาบจำ คราวหน้าจะได้ไม่แกล้งเขาอีก บรรดาเพื่อนนายพรานก็ห้ามปรามว่าอย่าทำ แต่เสียงนายพรานเหล่านั้น ไม่ทำให้เขาเปลี่ยนใจได้ ต่อมานายพรานเหล่านั้นก็พากันหลบหน้าหนีกลับบ้านไม่มีใครกล้าปริปากอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อนายบุญนาอบรมพระพุทธรูปจนหนำใจแล้ว เขาก็กลับบ้าน บรรดาญาติพี่น้องคนในบ้านต่างปิดปากเงียบไม่มีใครกล้าถามในเรื่องที่เขาทำ เพราะบรรดาเพื่อนๆได้มาเล่าให้ฟังแล้ว บรรดาเพื่อนนายพรานก็หลบหนีไม่กล้ามาพบหน้าเพราะกลัวว่า นายพรานบุญนานี้คงจะเสียสติเป็นแน่ ต่างคนต่างนิ่งเฉยเหมือนคอยดูเหตุการณ์ว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ พอตกกลางคืนในวันเดียวกันนายพรานบุญนาเริ่มมีอาการคันตามร่างกาย เป็นตุ่มคันไปทั่ว ปวดแสบปวดร้อนไปหมด ทั้งแสบทั้งคัน จนทนไม่ไหว ครวญครางร้องไห้ขอให้คนช่วย เพื่อนนายพรานของแกก็หนีไปหมด ไม่มีใครกล้ามาดูอาการ ก็มีเพียงแต่คนเฒ่าคนแก่มาคอยช่วยเหลือ หาอยู่หายามาทาให้ อาการไม่ทุเลา มันเหอลุกลามขึ้นไปทั่วตัว อาการคันปวดแสบร้อนเพิ่มมากขึ้น สุดแสนจะทรมาน คนแก่จึงพยายามเลียบเคียงถามว่า ไปทำอะไรมา ไม่ดีไม่งามหรือเปล่า ดูอาการของนายบุญนามันผิดปกติ คงไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ ในที่สุดนายบุญนาจึงสารภาพออกมาเกี่ยวกับการที่ตนได้ไปทำไม่ดีกับพระพุทธรูปที่ถ้ำกองเพล คนเฒ่าคนแก่จึงเข้าใจเรื่องราวแล้วจึงบอกว่า ให้ไปกราบขอขมา แต่เขาไม่สามารถที่จะเดินทางไปในเวลากลางคืนเพราะยังป่วยอยู่ คนเฒ่าคนแก่จึงไปหาพระพุทธรูปมาหนึ่งองค์ จัดดอกไม้ธูปเทียนให้เขากราบขอขมาที่บ้าน ปรากฏว่า อาการแสบคันของเขาทุเลาลงอย่างน่าอัศจรรย์ รุ่งเช้าเมื่อแกหายขึ้น เขาก็รีบเดินทางจัดธูปเทียนไปกราบขอขมาพระพุทธรูปในถ้ำ ที่เขาไปก่อความไม่ดีเอาไว้ แล้วก็ตั้งปฏิญาณเลิกอาชีพพราน เลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตั้งแต่บัดนั้นมา หลวงตาพระมหาบัวได้ให้ความเห็นว่า เรื่องของนายพรานบุญนาเป็นตัวอย่างสดๆร้อนๆในสมัยปัจจุบัน ซึ่งถูกกิเลสขโมยก่อไฟ แล้วมาหลอกให้นายพรานเข้าไปกองไฟ ด้วยความคึกคะนองจับพระพุทธรูปอันเป็นสิ่งวิเศษศักดิ์สิทธิ์ด้วยธรรม มาฝึกทหารเฆี่ยนตีด้วยประการต่างๆจนกระทั่งเจอดี คือร่างกาย เกิด ผุพองหนองไหลขึ้นสดๆร้อนๆต่อหน้าต่อตา จะเป็นหรือจะตายและเตรียมลงนรกทั้งเป็น ทั้งตายในขณะนั้น จึงมีเทวบุตรมาโปรดให้เห็นโทษแห่งการกระทำของตน และกลับตัวมาในทางธรรม ยอมรับสารภาพว่าบาปมีจริง บุญมี จึงรอดพ้นภัยพิบัติในเวลานั้น ไม่ถูกกิเลสพาตัวให้มืด บอด ลากลงนรกทั้งที่เป็น เสียทีเดียว ชนิดจมไปเลยไม่มีวันโผล่